กราบสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมากับผม GCT เลยและนี่ก็คือเกม RIDE ทู GCT Rider นะมีครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะรอบที่แล้วผมก็เล่นเกมเนาะเล่นไลฟ์แต่เสียงนี่แบบเหมือนแบบไม่อยากจะคุย <laughs> ไม่อยากจะอะไรเลยเนาะเพราะว่า ตอนนั้นเล่นตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะง่วงแล้วมันไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะวันนี้เพิ่งกลับมาจากเรียนใหม่ๆนะก็เลยอยากจะคลายเครียดสักหน่อยเรามา ขับบิ๊กไบค์กันแก้เครียดดีกว่านะฮะอย่างที่เห็นนะตอนนี้เรารถพิริมาเหมือนเดิมนะฮะ แซด แปดร้อย วันนี้ก็จะมาทำเป็นอ่าโหมด Story Mode นะฮะเพื่อ ทำการแข่งเอาตังค์เยอะๆเพื่อไปแข่งกับคนอื่นต่อนะฮะแบบ เพราะเกมนี้สามารถเล่นออนไลน์อะไรได้ด้วยแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนก็ได้เล่นออนไลน์นะฮะแล้วก็ ทำชนะอยู่ <laughs> สองสามตาแล้วสุดท้ายก็โดนเขากินนะโดนถ้าจะไม่ผิดโดน อาร์ ซี แปด แซงนะฮะยอมไม่ได้จริงๆเลยนะ นี่นะฮะก็จะมีเป็นรุ่นๆไปนะฮะจากที่เราเห็นนี้มี Super S Sport Bike จะมีแบบเป็นสาย Naked Sport หรือว่าจะมีแล้วก็มีตัว พี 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 up to แปด เจ็ดร้อยแปดสิบ แปดร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยคือพวกนี้จะเป็นแบบว่า <coughs> เออคือให้เราเลือก ว่ารถเราจะสเปคถึงได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยห้ามเกินอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ก็ได้แต่ผมไม่รู้ผมจะอะไรอย่างเงี้ยผมได้ที่เก้าที่ห้า ที่เจ็ด <laughs> ไม่ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าแข่งให้มันสมจริงที่สุดแล้วมันยากมันไม่ใช่ง่ายแล้ว โอ้โหรถมีให้แค่นี้เหรอนะต้องซื้อซื้อรถใหม่ก่อนนะ <laughs> ไม่ไหวแข่งไม่ไหว อุ้ย Gixxer แอล ห้า หรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่ แอล ห้า แซด เอ็กซ์ สิบ ตัวปีศูนย์หกนะฮะตัวที่สองนั่นเองท่อคู่นะฮะใครไม่รู้จัก ไฟไฟไฟเบสสองพันสิบห้ามีแล้วแต่แข่งไม่ได้เพราะว่าสเปคสูงเกิน นี่ ซี บี อาร์ พันไฟเบส เอส พี ธรรมะของมีสอง เอส พี มีตัวใหม่กับตัวธรรมดานะฮะ นี้ อาร์ ซี แปด ตัวโกงสุดของสนามก็ว่าได้ <laughs> Gixxer เค ห้า ก็สวยนะ แต่ต้องดูว่างบประมาณเราได้เท่าไหร่ <laughs> ซื้อแพงเกินแต่แข่งไม่ได้นะฮะ นี่ฮะอะไรเนี่ย ไอ วี พัน อาร์ ทอคูมั้งถ้าจำไม่ผิดพันนี้ก็เลขแปดเก้าเก้านะครับแหม รถพี่ขินก็มีนะ <laughs> ลองดูดิ ไอ้สองสี่ไม่เอา <laughs> ยากไปยากไป เอาตอนนั้นผมจำได้ผมซื้อ แซด เอ็กซ์ หก มามาขี่นี่ตัวนี้ แล้วตอนนั้นผมเลือกสีถ้าจำไม่ผิดเอาสีนี้มาตัวลายปัจจุบันนี่แหละ สู้ไม่ไหว <laughs> รถรถยากเกิน นะฮะผมว่านะ ผมไปกับนี่ดีกว่า โอ้ยไหลไหลไหล ไปกับ Gixxer ดีกว่า สีไหนดี เฮ้ยนี่ดีกว่า แอล ห้า ตังพอพอซื้อเลยรออะไรแหมแค่นี้เอง ฟังเสียงสตาร์ทนะเสียงโคตรหล่อจริง แวบ หนึ่ง สอง สาม แม่สาวน้อย โหดไหมล่ะ <laughs> ตกลงฮะ อันนี้มันจะถามว่าเรารถรถโปรดเราเปล่า เราก็ตอบเย็ดไปฮะ เพราะมันจะได้ไม่ต้องข้ามไปรอย้อนกลับมานะครับ ดูที่เรามาแต่งอะไรได้บ้างคันนี้ เงินเหลือแค่สามร้อยเหมือนไม่มีให้แต่งเลยนะ แล้วเดี๋ยวลองแต่งดูเล่นๆก่อนแล้วกันว่ามีอะไรน่าแต่งบ้าง ก่อนอื่นนะฮะ กระจกเรามีไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้เพิ่มความเร็วให้ ถ่วงน้ำหนักนะฮะ เอาออกนะนี่ฮะ ทิศท้ายเอาออกสวยกว่าเดิมอีกนะอย่างนี้ ถ้าจะแต่งอย่างแรกเลยนะ อืม แต่งอย่างแรก ท่อมีปะวะ ไม่มีเว้ย แอโร่ ไทเทเนียมเลยเนี่ย ดูจากสีคอดิ ดูสีคอท่อเนี่ยเห็นปะ ดูไงวะ ดูไม่ได้อีก เอฟ หก อ๋อ นี่จะซูมนี่ เห็นซูมเลย ทำไมวะ เอาแล้วมันกดทำไม อ๋อผิดอัน <laughs> อ่ะครับโพวิกนะฮะ ก็มีนะฮะ นี่ฮะ เป็นไทเทเนียมกับคาร์บอนนะฮะ ปลายเฉยๆนะ ไม่ใช่คอมันฟูอยู่แล้วไง อย่างเงี้ย โอ้ย ใส่ไม่ได้หรอ ต้องใส่ตัวนี้ ท่อป๋องเดียว <laughs> เท่าไหร่ พันหนึ่งเหรอ ตังค์ไม่พอ โทษที อันนี้ Air Filter Electronic Control Unit มีกล่องนะฮะ กล่องของ Dyno Jet กับ Starline นะฮะ Dyno Jet เหมือนเราจะรู้จักนะของ Commander V อ่ะ Power Commander อ่ะ น่าจะเคยได้ยินกันเนาะ ใส่กันเยอะอยู่ ถ้าใครไม่รู้จักก็ Google ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กรองอากาศ ใส่กรองอากาศ อยากใส่ท่อ <laughs> เก็บตังค์ไว้ใส่ท่อดีกว่า โซ่สเตอร์เปลี่ยนได้นะฮะ นี่ฮะ นี่ Quick Shift ก็ได้เหมือนกันนะ Quick Shift ติดได้ ห้าร้อยตังค์ไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปแข่งก่อนนะ แข่งทีได้เป็นพันเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่มันจะเสี่ยงมากนะ การแข่งในชีวิตจริงอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า จิกเซอร์กับสนามแดกดูซิจะรอดหรือเปล่าต้องถามงี้ก่อน ฮะ จิกเซอร์ตัวนี้เป็นตัวปีหนึ่งสี่นะครับ ดูจากประวัติเอานะฮะ ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น <laughs> มีอะไรสักอย่าง มีความอะไรนะ แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตัวนะฮะ แล้วก็รอบไปได้ถึง หมื่นสองพัน เนาะ คล้ายๆนินจาแหละ <laughs> แล้วก็มีอะไรสักอย่างอะผมไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังแล้วกัน <laughs> ที่จริงเกมนี้มันก็เหมือนให้ความรู้กับเราไปในตัว อยู่ที่ว่าเราจะหามันได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง หรือว่าเราเล่นเฉยๆฮะ เอ ไอ ความยากของ เอ ไอ ขอสมจริงเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นเล่นง่ายๆแล้วแล้วแบบเราชนะตลอดไงมันก็จะไม่มีอะไรให้ดูถูกไหมมันก็จะดูน่าเบื่อไปเลยอย่างเงี้ยเรามาเล่นอย่างนี้ดีกว่า เพราะอะไรคนอะไรดีๆอะไรอะไรดีๆคนไม่ค่อยอยากจะดูว่าพออะไรที่แม่งไม่ค่อยดีเนี่ยโหดูกันจ้างโดยเฉพาะไอไอคลิปอะไรบ้างก็ไม่รู้ไอดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดูกันนะเนี่ยฮะ กด พี ที ฮะกดตัวเกียร์สอง <laughs> ไม่เร็วเลยเฮ้ยเนี่ยโค้งแรกครับ power slide แซงรุ่นอะไรวะนะ อาร์ วัน พวกมองไม่ทัน เอ้ย ชิบหายแล้ว นี่การกอ <laughs> ทุกคนบอกว่าเฮ้ยพี่ถ้ากออย่างนี้มันก็ชนะตลอดดิมันก็ไม่เชิงนะอย่างเช่นเรากอแล้วเราแพ้แล้วก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแม่งแม่งยากจริง ขนาดกอแล้วยังได้ที่สี่คิดดูดิ ยังขึ้นยังขึ้นโพเดียมไม่ได้ เออตามตูดอะไรวะน่ะ โอ้โหเหมือนนินจาเอ้ยมีชนนะ กิกเซอร์นี่แรงจริงนะแต่มันอั้นนะท่อมันอั้นนะฮะ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพาสไลด์ พาวสไลด์จะหลุดลงเอ้ย ลาตายห่าเลย <laughs> นี่แหละคือความยากของมันเพราะว่าเสน่ห์แห่งเกมนี่แหละความสมจริงของมันจะเยอะมากเนี่ยแค่นี้ก็ล้มแล้ว <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> เพิ่งจะโค้งแรกล่วงซะแล้วนี่ฮะ power slide เอา อึ๊บอึ๊บอึ๊บปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเอ้าชิบหายแล้วตบเขาล่วงอีก <laughs> นี่ฮะไปแล้วครับ คนแรกไม่เป็นไรฮะเขาล้มเขาล้มเราไม่ล้มไม่เป็นไรฮะ นี่ฮะ ถามหาคนอาจจะสงสัยว่าเอ้าทำไมพี่ไม่ปิดไลน์อย่างเงี้ยบอกเลยครับว่าไม่มีไลน์มันก็ยากพอสมควรนะฮะแล้วมันก็ อ่า บางวิสัยทัศน์เรานะฮะ <laughs> อย่างเช่นคือถ้าคนเล่นชำนาญแล้วจริงๆจะไม่ต้องใช้ไลน์แล้วนะแต่ผมยังต้องใช้อยู่เพราะว่า อยากจะฝึกการเข้าไลน์ให้ตรงก่อนทุกวันนี้มีไลน์ยังเข้าไม่ตรงเลยคิดดูดิ มีไลน์ add มาได้นะเราเล่นไม่ให้ add หรอก อือ ตามไม่ทันแล้ว มันสมจริงมากอ่ะ โอ้โหนี่ขนาด อาร์ วัน ตัวเก่ายังแซงอ่ะคิดดูดิอายเขาปะล่ะ หลายคนบอกว่าก็พี่กากอ่ะ บอกว่าอาจจะบอกก็จะบอกคนที่ด่ามานะครับว่ามึงลองมาเล่นเองดูครับบอกเลยแม่งไม่ง่ายอย่างที่คิด เอ้ยตาย <laughs> โค้งเร็วเกินก็อย่างนี้แหละหลุดโค้งนะฮะ แต่แข่งสามรอบหวังว่าคงจะตีทันนะ เอ้ยใครชนตูดเมื่อกี้ อ๋อวันตัวเก่าตัวแรกเลยมั้งเผลอๆ รู้สึกเหมือนยิ่งยิ่งยิ่งขับจะยิ่งโดนแซงนะเนี่ย ไง เออ ทำไมพวกนี้มันเก่งจังวะ <laughs> อย่างว่าเราเล่นระระบบ realistic เลย ล้อยางเมื่อกี้ burn เลยลืมไปยางก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เบรกแรงมากไม่ได้ฮะล้อหน้าล็อกแล้วเดี๋ยวคว่ำนะฮะ ลืมใส่นี่มานะฮะเขาเรียกว่าอะไรฮะ Pirelli slick นะฮะยาง slick Corsa นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะแรงไปเปล่าชนแม่งเลย <laughs> ล้มปะวะ ตัดแม่งเลย อึ <laughs> ลงไปแล้วหนึ่ง ปึ๊บยกล้อหน่อยไหมยกไม่ขึ้นว่ะ อื นี่ฮะเฮ้ย เอ้ยแรงเกินแรงเกิน <laughs> โอ้แต่คันนี้มันจิกเซอร์มันไม่ค่อยยกเลยเนี่ยไหนเขาว่าโลมาแรงไงอะไรวะ สงสัยคงต้องไปเอาฉลามมามั้งเนี่ย <laughs> นี่ไม่ต้องเบรกฮะโค้งเนี่ยผมได้ <laughs> แต่มันก็ยังทิ้งพวกนั้นออกออกทิ้งห่างไม่ได้ดีอะ เนี่ยเราต้องเปิดคันเร่งให้ทันนะ จะที่สุดท้ายอยู่แล้วคิดดูดิ เดี๋ยวก่อนโอ้โหมึงไล่มาอีกคนแล้วเนี่ย แสดงว่าด่านนี้ผมไม่ชำนาญอย่างแรงนะ ไม่ไม่แฟร์เลยอะ เหมือนเราจะแพ้อยู่ฝ่ายเดียวเลยเนี่ย โค้งนี้ต้องใช้สมาธิเยอะมากอะ เพราะมันยากจริงมี power slide นิดนึง อุ้ยท่อยิงไม่รู้ว่าแนวท่อเดิมยิงได้ด้วยปกติมันยิงไม่ได้ไม่ใช่ท่อเดิม โอ้โหยิงแล้ว power slide นี่มาเควสนะฮะ <laughs> มาเป็นสไตล์มาเควสเลย power slide เอียด อุ้ยอุ้ยยกยกยก เดี๋ยว มันแซงยากมากอ่ะ อืม ทิ้งขาก็ทิ้งไม่ได้ ใครตามวะ อพิเลียด้วยโอ้โห หรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าจะใช่อพิเลียนะเมื่อกี้ เหมือนจะเป็น Honda ตัว อาร์ วี เอฟ อะ ก็คงใช่แหละ รู้สึกว่าผมจะกากสุดในสนามนี้เลย แต่บอกเลยนะสนามนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แค่เล่นระดับมีเดียมผมยังตามไม่ทันอ่ะ เออแล้วผมจะเล่นทำไมวะ <laughs> ระดับแล้วเล่นระดับสมจริงอีกแต่มีบางด่านนะระดับสมจริงผมเล่นได้ มันดอก นี่ฮะ มันไม่ง่ายเสมอไปฮะเฮ้ยเริ่มทิ้งขาได้แล้ว ค่อยโค้งนะฮะ เออ อื้อหือ ยากพอสมควรเลยนะ ไม่เอาด่านนี้ได้ไหม เปลี่ยนด่านได้ไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  เอ้ยอุ้ยเกือบเกือบ โอ้โหท่อคู่ยัดโด้ ท่อเดิมด้วยป่าวะน่ะ โคตรโหดไอ้ถอท่อแอโร่ อัตราการเร่งกันดีนะท่อเราอั้นนะฮะต้องเข้าใจฮะ ข้ออ้างที่ดี <laughs> อ้างเรื่องท่อไป <laughs> ต่อให้คุณเบรกเลทแค่ไหนฮะแต่คุณก็ต้องออกตัวให้ดีกว่าคนอื่นนะอย่างเงี้ย เปิดคันเร่งก่อนใครเลยกลัวอะไร นี่ฮะก็ชนแม่งเลยเอ้ยชิบหายแล้ว ยกยังไม่ขึ้นนะคิดดูดิ เบรกแม่งเลย <laughs> อ่าแพ้นะฮะอย่างที่เห็น <laughs> แม่งเร็วชิบหายเลยอ่ะเดี๋ยวขออีกด่านหนึ่งแล้วกันด่านนี้มันไม่โอเคโหจะได้เงินแค่ห้าสิบเจ็ดบาทกูเปลืองค่าน้ำมันไปเท่าไหร่ไอ้เหี้ยค่าน้ำมันถักสนามหนึ่งก็สองร้อยแล้วมั้งชิบหาย <laughs> แข่งทีนึงนี่คงต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทันทีอ่ะ อืมอยากจะให้นี่มาอีกขึ้นมาแล้วอันดับแปดสิบสี่ ก็อาจจะไม่ทราบนะว่ามันเริ่มจุดที่ไหนมันเริ่มถ้าจะไม่ผิดมันเริ่มที่อันดับสองร้อยกว่าแล้วตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับแปดสิบแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าพี่พี่ไม่น่าขึ้นมาอยู่อันดับนี้ได้ <laughs> เล่นขนาดนี้ <laughs> ก็ ขออภัยครับเล่นไม่เก่งนะฮะเดี๋ยวเราต้อง เอาใหม่นะ <laughs> เพราะว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่สนามเนี้ยคือเป็นสนามที่ไม่ชินที่สุดเลยแต่ผมเห็นอะไรที่เป็นอย่างแรกผมจะชอบเล่นก่อนไงเป็นคนอย่างเงี้ยแหละเอางี้เดี๋ยวแก้ตัวในด่านนี้แล้วกันเพราะด่านนี้น่าจะโอเคกว่าเยอะ รู้สึกว่ามัน อ่ายังไงอ่ะมัน น่ะเราโอเคอะ อะไรวะเฮ้ยโหมดอะไรวะไม่เคยเล่นอ่ะ เดี๋ยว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  โหมดอะไรวะ เฮ้ยไม่เคยเล่นโหมดนี้จริงๆนี่เล่นแซงคนเหรอ เดี๋ยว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 ว้ายตายตายตาย สะดุดล้มนะ <laughs> งงเลยอะว่าเปิดมาด่านนี้เลยเหรอ เสียเวลาเอาใหม่ งงอะไม่เคยเล่นด่านนี้อะมันเป็นด่านอะไรวะไล่ตามเหรอไล่วิ่งไล่จับเหรอหรืออะไรวะเนี่ย สาดให้กูเล่นเป็นเด็กเลย <laughs> คันนี้เหมือนจะมี traction control <laughs> หรือเปล่า ไม่เบรกแล้วมันไม่สไลด์วะ อือ โอ้โห มีถึงขั้นหลุดไปนอกสนาม แล้วทำไมมึงไม่ล้มอ่ะ <laughs> ประเด็นคือเนี่ยมึงหลุดแล้วมึงไม่ล้ม อย่าขวางลูกชนแม่ง <laughs> โอ้โหร่วงไปด้วยเลย ร่วงปะวะไม่ร่วง อ่าล้อหน้ามีรอยนิดนึงนะเมื่อกี้ลอยขึ้นมาหน่อย หลบไปพี่จะแซง นี่เข้าเลนในแม่งเลย <laughs> รอดนะ รู้สึกอย่างนี้เหมือนจะให้เราแซงให้ได้ปะวะ เอ้ยเดี๋ยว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  โอ้แค่สะดุดนิดเดียวมึงเอาสตูดลอยเลยบันไล นี่ฮะ ไปหงาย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  โถข้างหน้า โอ้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มากันจากไหนเนี่ย มากันจากไหนเนี่ยดูไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงปาดมาอย่างนี้อันตรายเนี่ยอือหือ คืออย่างไรแมทริก อะไรวะ อะไรไม่รู้ข้ามไปก่อนดิไอ้ที่สาม ก็โอเคอยู่ถือยังโอเคอยู่นะฮะได้เงินสองพันโอเคนะครับ ไอ ไอตอนแรกเราก็พลาดไปนะแต่นี่เล่นเล่นยากมากเลยนะบอกตรงไม่ใช่ง่ายเลยเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเราทำได้เนาะก็ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเล่นดีเล่นไม่ดียังไงเพราะว่า ตอนแรกว่าจะเล่นระดับมีเดียมเนี่ยแหละแต่เห็นคนเดี๋ยวคนจะมาบอกว่าพี่เล่นโหมดไหนทำไมมันดูแบบดูง่ายดายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่นแบบโหมดยากสุดให้เลยนะครับเพราะว่า อยากให้ทุกคนดูของความมันของมันจริงๆแล้วคิดดูถ้าเราเล่นออนไลน์มันไม่มีไม่มีระดับนะคือฝีมือล้วนๆเลย ก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยว ก่อนหนึ่งขอจัดท่อก่อนเลยดีกว่า <laughs> จะได้วิ่งได้ต่อเรื่อยๆรถรถรถนะฮะซูซูกิ จิกเซอร์นะฮะจิกซี่เอ้ยจิกเซอร์ถูกแล้ว เราเราเคยเห็นใช่ไหมจิกเซอร์มันจะเป็น จี เอส เอ็กซ์ อาร์ ถูกป่ะเนี่ยฮะตัว R ตัวเบลเลอร์เลยแต่ถ้าเกิดถ้าเกิดที่ผมเห็นในตัวใหม่ตอนนั้น จี เอส เอ็กซ์ เอส ใช่ออกมาใหม่มาว่าอะไรรู้ป่ะจิกซี่ เพราะอะไร จิกเซอร์มัน R X G X R มันคือเซอร์ไง X S ก็คงเป็นซี่ ก็เลยเรียกจิกซี่แม่งเลย ชื่อโคตรน่ารักก็ตั้งให้ อ่ะครับจัดครับท่อ จี พี นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย เปลี่ยนได้ป่าวะเปลี่ยนได้จัดไปนะฮะแรงม้าเพิ่มแล้ว ฟิลเตอร์ใส่ไม่ได้เวรกรรม ใส่แล้วนั่นมันเกิน จูนกล่องก็จูนไม่ได้อีกออนไลน์แล้วไง <laughs> ใส่อะไรได้ไง ยางได้ป่าวะสายถักนะฮะนี่สายถักต้องใส่นะไม่ใส่ไม่ได้สีอะไรดีอะสายถัก เฮ้ยเข้ากับสีรถนี่หล่อเลย ปั๊มเป็นเบมโบ้อยู่แล้วช่างแม่งไม่เป็นไร อยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่อะไรตอนนี้จะเป็นไงก็เดี๋ยว ดูยางหน่อยดีกว่า ยางใส่ได้ไหมไม่ได้นะฮะ สายฟ้าขอใส่พี เอาลอสโซ่สองโอ้โหนี่มันใส่ลอสโซ่สามให้เลยนี่หว่าไอ้ห่าลอสโซ่สามยังไม่ออกขายเลยไม่ใช่เหรอขายได้ลอสโซ่สองเฮ้ยลอสโซ่สามมาแล้ว โอเคก็คลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้ว มีอะไรเดี๋ยวต่อกันคลิปต่อไปดีกว่านะฮะแล้ววันนี้คงไม่มีอะไรมากทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งนะครับ See you again คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยที่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ Subscribe นะหลังจากกด Subscribe แล้วใครที่หรือใครที่เป็น Subscriber ของผมอยู่แล้วตอนนี้อย่าลืมกดปุ่มระฆังนะครับเพื่อเวลาจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมเวลาที่ ผมอัพคลิปอะไรเงี้ยใครบางคนอาจจะไม่เห็นเวลาอัพไงแนะนำให้กดปุ่มระฆังไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมซื้อสติกเกอร์ด้วยนะครับผมสติกเกอร์มีขายแล้วที่เพจ Facebook GCT Rider นะครับย้ำ GCT Rider และกลุ่มก็คือกลุ่ม GCT Riders นะครับอย่าสับสนกันนะ เพจก็ตามชื่อชื่อ YouTube เลยส่วนกลุ่มก็จะมีตัว S เติมตอนท้ายนะครับผมโอเคครับอย่าลืมไปกดไลค์ด้วยแล้วก็เข้ากลุ่มได้นะฮะทักคุยกันได้ทักทายกันได้โพสอะไรได้แต่ห้ามขายของแค่นั้นเอง ขายของแล้วห้ามหยาบคายห้ามเอารูปโป๊อะไรลง แต่ถ้ากับผมลงเมื่อไหร่ค่อยลงตามนะ <laughs> ล้อเล่นนะโอเคเอาวันนี้ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ